ดำอายบ่จำเลยบ่สัญญา นัดน้องมาครบรอบ1 ปี อายเอ้ยสั่งมีซีรีสายลมวีวีน้องยังเฝ้ารอ พออยากปล่อยเดินหงหาว่าจะบ่แน่นปานแต่กันผูหรือไปอยู่สาวอื่นทั้งไกลทุกหัวใจไหลได้พันหกลมตีตองนมาไว้บ่อยเมื่อละว่าไว้บ่อยใจมอยละแมงแมงเอียงห้องลมตองดวงใจ มองอยู่ในน้องรอคือส่งลานตามดงตามป่าตามดอนข้ามภูเขาละว่าผู้แก้มปลาไหลคืนมาแน่ทอนมากอดห้องแก้มมานอนมากอดห้องแก้มมานอนให้คนอ่อนสอนอายเคยดอมดม แต่ลมตอนผู้ดังตามแต่ลมตอนผู้ดังตามตามผู้งามบานไอ้น้องนังยังสั่งน้ำลมเยิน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 ก็เยิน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 ได้ยินเอิดแนวนอน้องมารอพี่ชายคนเก่าฮักของเราอย่ามีเพียมังที่ขึ้นมาทางเมืองเดิม ที่เมืองเดิม ผู้ให้แดดนี้ผู้ดีแดดใจ
สาวแหล่อีกหนึ่งรอบ แดดจักสิบเทือ พอแดดแห้ง
สวัสดีครับ มาดูชุด6x6ครับชุดนี้เราใช้ power mix ในการ control ครับ ไม่ใช้กำลัง power mix ครับแต่ว่าใช้เป็นเอามาปรับเป็น mix แทนนะวันนี้ นี่ฝั่งนู้นก็กำลังตัดไม้อัดครับอาจจะเสียงดังหน่อยครับวันนี้วันที่3 มกราคม2567นะครับเธอเป็นคลิปแรกครับสำหรับ อัปเดตให้ชมครับวันนี้นี่กับชุด6x6แต่ชุดนี้เราจะไม่จัดโปรโมชั่นครับชุดนี้เราพาชม อุปกรณ์ที่เรานำมาเปิดให้ฟังวันนี้ครับเดี๋ยวนี้ ปกติก็จะเป็นชุดหัวเครื่องที่ใช้วันนั้นก็เป็นชุดXR 12 XR 12แล้วก็เป็น controller ของมาลานี่ครับ sub bass เป็นเทอร์โบ21 นิ้วนะครับรุ่นบ่าวเทคงานท็อปตัวนี้ ใบละ 9,900 บาทพร้อมดอกครับ ดอกเป็นไอบ้า 21 นิ้วไว้ 5 นิ้วครับตัวนี้ แม่เหล็ก 280 ครับตัวนี้ นี่บาวเทคงานท็อปครับ ตัวนี้ตู้พร้อมดอกอยู่ที่ 9,900 บาทนะครับ ดอกไอบ้า 21 นิ้วไว้ 5 นิ้วครับตัวนี้ครับ เป็นงานท็อป ส่วนตู้เสียงกลางเป็นTD1 12 นิ้วนะครับ นี่ ครับตู้ที่เราเปิดเครื่องเสียงป๋าตองครับ ยืมตู้ป๋าตองมาเปิด นี่ครับ6 ใบใบข้างล่างยังไม่ได้ใส่หูจับเลยครับ เอาให้เปิดเฉพาะงาน เลี้ยงงานปีใหม่งานอะไรต่างๆครับนี่ครับนี่ ครับบรรยากาศริม ทุ่งไร่ทุ่งนาข้างแผนกงานตู้ลำโพงครับนี่ครับ นี่ครับตรงนี้ครับ power amp ที่ใช้ขับตัวนี้ครับ ตัวนี้รู้สึกว่ามันจะ match แล้วก็ลงตัวนะครับนี่ครับเป็นMicrotech MT 1800D ครับ โอ้ยครับนี่ เครื่องเสียง เฮาซาวครับ เดี๋ยว ที่ขับเสียงกลางครับนี่ ที่ 4800เอามาขับเสียงกลางครับ
คนยางสื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่ห่างนา
นี่ครับ
ตาหวาน
sub bass
ไปผมน้อง
เราขับที่4โอห์มครับนี่ แต่แอมป์แท่นนี้ครับโหลด2โอห์มได้ครับนี่ครับ ก็21 นิ้วได้ข้างละ3ใบน่าจะได้อิ่มๆครับ แต่ผมโหลดแค่2ครับ ตัวนี้ไม่ได้ใช้ แค่ตัวนี้ครับนี่ นี่ครับไม่ได้เปิดแรงครับนี่ นี่ครับตัวนี้ขับเสียงกลาง
ใจ
เอาฟังเสียงกลางที่หนึ่งครับฟังเสียงกลางที่หนึ่งก่อนนะครับ
ไอ้นี้จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความตาให้สดใส อย่างแต่น้องคนดีบ่เห็นใจหรือติว่าอายยากจนคนบ่ มี อายจะหาเงินทองไปขอแต่งถ้าดอกแพงอายพร้อมจะไปขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วัน วิวาห์ จอดตรงนี้
เดี๋ยวเปิด sub bass ครับ sub bass ครับ
จอดให้ตรงนี้ นะครับตรงนี้บอลรี่
หวังสาพอที่เราก็ห่างกันแน่นา ถ้อยคำวาจานั้นยังจะมันมันไม่เลือนนานกี่ปีกี่เดือนยังหวังที่จังลงต้องตะมองยังทายังรอว่าเพียงขอพ้นของเป็นจริงหากพี่ยังไม่ตายขอให้พี่ชายผมคงตะมอง
ผมใช้ Mix 4 Channel ครับ ในการจัดการ ให้เสียงจากโทรศัพท์มาผ่านเฉยๆแล้วก็มาใช้มาลานี่ตัวนี้ในการจัดการพวก EQ ทำ delay ทำชุด preset อุปกรณ์ต่างๆ ครับตัวนี้ก็ใช้ตัวนี้ในการจัดการ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับชุดนี้ แต่ power amp แท่นนี้บอกเลยว่าอิ่มๆเลยครับฝั่งนู้นกำลังตัดไม้ครับ กำลังทำการตัดไม้ อัดทำตู้ลำโพงสองฝั่งนะครับทำโรงงานเพิ่มครับ โรงงานเพิ่มนี้ก็โคกน้องนาครับฝั่งข้างหลัง นี่กำลัง เตรียมโคกน้องนากับโรงแรมครับ ตรงนี้ จะทำ ห้องพักข้างหลัง ห้องพักกับสนามกีฬาครับอยู่ข้างหลัง สนามฟุตบอลกึ่งห้องพัก น่าจะทำทีเด็ด fishing หรือเปล่าครับบ่อตกปลา นี่ <laughs> เป็นเรื่องของอนาคตเลยครับ ก็ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นมินิมาร์ทอยู่ข้างหน้า แล้วก็น่าจะทำเป็นสนามกีฬาเลยครับ สนามกีฬาแล้วก็ลานคอนเสิร์ตตรงด้านข้างนี้นะครับ แล้วมีลาน demo ครับลาน demo ด้วยครับ เผื่อจะกิจกรรมก็จะทำเป็นลาน demo ถาวรเลยนะครับ ตรงนี้ก็ใช้เสียงได้ตลอดครับนี้ครับ ทำเป็นลาน demo ถาวรแล้วก็น่าจะเป็นลาน demo ถาวร ไม่รู้ว่าไม่แน่ใจว่าเป็นแห่งแรกของไทยหรือเปล่าที่มีลาน demo แบบถาวรตลอดนะครับ แบบว่าไม่ต้องแบบชั่วคราวนะครับ แบบตลอดยาวๆแบบ สามารถจัดกิจกรรมได้ทุกอาทิตย์อย่างนี้ครับ ก็สามารถรองรับเครื่องเสียงได้อยู่น่าจะประมาณอยู่30ถึง40 40 40 40 แบรนด์ได้ครับ40 แบรนด์แล้วก็จะมีห้องพักนะครับ ห้องพัก ตอนนี้กำลังทำห้องพักครับ จะได้ครบเลยครับ คือจากกิจกรรมเสร็จก็เข้าห้องพักได้เลยครับแล้วมีกิจกรรมกีฬาด้วยครับ มีกีฬา <laughs> คร่าวๆไว้ประมาณนี้กำลังถมที่ตรงนี้ครับน่าจะ เป็นลาน demo กับฝั่งด้านหน้าเนี่ยครับนี่ที่กำลังทำตรงนี้ครับ ลาน demo เอาก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ เผื่อ ท่านใดสนใจตู้ sub bass วันนี้วันที่3แผนกตัดไม้ก็กำลังตัดไม้ครับตอนนี้ครับ3 มกราคม ประมาณยามเย็นๆนะครับนี่ครับพาชมคร่าวๆประมาณนี้ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับเอาฟังเสียงส่งท้ายครับ
เตี้ยคำก็เตี้ยสองคำก็เตี้ยสินะ เป็นตัวตลกให้เขาล้อเลียนเฮฮาน้อยใจหนักหนาเกิดมาไม่สวยเหมือน ใคร โอ้ยเด้นางเป็นคนเตี้ยไอ้มาเสียแต่ว่าเจ้าคนเด่นแน่นางเอ้ยพักไอ้ยังโดไอ้ไปแล้วบ่คนเห็น ใช้อดีตทั้งเวลาหักขึ้นไหลใช้อดีตทั้งดินหักขึ้นไหลหันไปบอกสาวไหนก็จะมามีทางลุ่นเห็นหุ่นมาครับก็เดียวเขาก็เลี้ยวหน้าไปทางนี้ปล่อยเตี้ยตกสุปืนบอกคนยืนควงคู่เดินมาปวดใจนักหนาพอเกิดมาเตี้ยตัวสาวเมืองพอเกิดมาเตี้ยตัวสาวเมือง ฟังเสียงเอิญผู้สาวหยอกเอิญมาเฮาแท้ใจเมียแต่นักไอ้มีแต่คำว่าเดียวมาตบไทยมาซ้ำมีมาเจ้าผู้สาวขึ้นลูกตนมีมาเจ้าผู้สาวขึ้นลูกตนการุณาสักคนมาซอยสละคนเดีย เขาเลี้ยวหน้าไปทางนี้ปล่อยเตี้ยตกสุดพื้นบอกวันยืนคอยคู่เดินมาปวดใจนักหนาพอเกิดมาเตี้ยตัวสาวเมืองพอเกิดมาเตี้ยตัวสาวฟังเสียงเอิญผู้สาวหยอกเอิญมาเฮาแท้ใจเมียแต่นักไอ้มีแต่คำว่าเดียวมาตบไทยมาซ้ำมีผู้เจ้าผู้สาวขึ้นลูกตนมีผู้เจ้าผู้สาวขึ้นลูกตนการุณาสักคนมาซอยสละคนเตี้ยมาซอยสนแน่ นกคนเตี้ย